สวัสดีค่ะ บทนี้จะเป็นการทบทวนในบทที่เก้าเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแบ่งออกได้สองชนิด ชนิดแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับชนิดที่สองคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใจความหลักสำคัญในเรื่องนี้ก็คือกระจายไปที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า เดี๋ยวมาดูนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือมีด้านทุกด้าน ยาวเท่ากันหมดเลย ตรงนี้นะจะยาวเท่ากันหมดเลย ถ้าสัญลักษณ์หนึ่งขีดก็เป็นหนึ่งขีดทั้งหมด แล้วเราเรียกตรงเส้นเส้นนี้ว่าด้าน ครูให้ตัวย่อเป็นดอเด็กนะคะ ส่วนมุมภายในของมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุม เอ่อ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือเขาบอกมาแล้วแหละว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นมุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากทั้งหมด แถมด้วย เส้นทแยงมุม คือเส้นที่ลากจากมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกัน เส้นทแยงมุมสองเส้นนี้ยาวเท่ากันแล้วก็ตัดกันเป็นมุมฉากด้วย นี่คือส่วนประกอบองค์ประกอบของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรในการหาความยาวรอบรูป ถามว่าความยาวรอบรูปคืออะไร ความยาวรอบรูปก็คือหาความยาวที่อยู่ภายนอก ก็คือเส้นนั่นแหละ เส้นตรงเนี้ยในแต่ละด้านเนี่ย เอามารวมกันทั้งหมดเนี่ยยาวเท่าไหร่ สูตรในการหาความยาวรอบรูปก็คือด้านบวกด้านบวกด้านบวกด้าน หรือขี้เกียจบวกกันหลายครั้งนั่นก็คือด้านคูณสี่ แล้วเวลาตอบหน่วยให้มาเป็นอย่างไรตอบแบบนั้น หน่วยให้มาเป็นเซนติเมตรก็ตอบเป็นเซนติเมตร อย่างเช่นในข้อนี้ให้มาด้านยาวด้านละห้าเมตร ด้านยาวด้านละห้าเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากจะหาความยาวรอบรูปก็คือด้านบวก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 ด้านใช่ไหม ก็คือห้าบวกกันสี่ครั้ง หรือด้านคูณสี่ไปเลย ห้า สี่ก็ยี่สิบ หน่วยเมื่อกี้มาเป็นเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ความยาวรอบรูปก็จะเป็นยี่สิบเมตร อีกอย่างหนึ่งในการหาก็คือการหาพื้นที่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะใช้สูตรด้านคูณด้าน ด้านยาวด้านละห้าเมตรใช่ไหม ก็ห้าคูณห้า ห้า ห้า ได้ยี่สิบห้า แต่หน่วยตอบจะต้องตอบเป็นตารางแล้วตามด้วยหน่วยที่โจทย์ให้มา ก็คือตารางเมตร ตัวย่อตรจุดมจุดนะคะ อันนี้คือตารางเมตร นี่คือในเรื่องของพื้นที่ กับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผอผึ้งนะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นแบบนี้ มุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกันทั้งหมด ด้านที่สั้นที่สุด จะเรียกว่าด้านกว้าง หรือให้สัญลักษณ์เป็นกอไก่ ด้านที่ยาวที่สุดเรียกว่าด้านยาวให้สัญลักษณ์เป็นยอยักษ์นะคะ จะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ นั่นหมายความว่าด้านกว้างเนี่ยยาวเท่ากัน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน อันนี้คู่ที่หนึ่ง ต่อไปด้านยาวยาวเท่ากัน ก็คือเป็นคู่ที่สอง ครูให้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งขีดคือด้านกว้าง และสองขีดคือด้านยาว เส้นทแยงมุมมีไหม มีเหมือนกันหมดนะคะ ลากจากมุมด้านหนึ่งไปยังมุมอีกด้านหนึ่ง เส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งระหว่างรูปนะคะ แต่เส้นทแยงมุมนี้ไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉาก มีเส้นทแยงมุมเหมือนกันนะคะ เหมือนคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเกิดว่าให้ด้านกว้าง เท่ากับ สิบ ฟุต ด้านยาวเท่ากับ สิบสอง ฟุต ลักษณะในการหาก็มีสองอย่างเหมือนกัน อย่างแรกคือการหาความยาวรอบรูป การหาความยาวรอบรูปก็เอาด้านกว้างบวกด้านยาวบวกด้านกว้างแล้วก็บวกด้านยาว นี่คือการหาความยาวรอบรูป กว้างบวกยาวบวกกว้างบวกยาว ด้านกว้างของเราคือสิบ บวกด้านยาวสิบสอง บวกด้านกว้างสิบ แล้วก็บวกอีกสิบสอง รวมทั้งหมดเป็นสี่สิบสี่ หน่วยเป็นฟุต ไม่มีตารางนะคะ ต่อไปการหาพื้นที่ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผอผึ้ง สูตรก็คือกว้างคูณยาว ด้านกว้างสิบ คูณกับด้านยาวสิบสอง นั่นคือสิบคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยจะเป็นตารางฟุต โอเคนะคะ อันนี้คือเรื่องของการหาความยาวรอบรูป และก็การหาพื้นที่ นักเรียนอย่าสับสนระหว่างผืนผ้ากับจัตุรัส อีก อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และเป็นประเด็นสำคัญที่ผิดบ่อยๆเลยนั่นก็คือโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่างแรกที่สำคัญที่สุด อ่านแล้ววิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์แล้วเจออะไร ถ้าโจทย์บอกด้านแน่นอนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บางโจทย์ไม่ได้บอกมานะว่าสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมี มีด้านยาวด้านละห้าเซนติเมตร บอกมาแค่นี้นะเราต้องรู้แล้วว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังจากนั้นไปดูโจทย์ว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการความยาวรอบรูปไหม หรือต้องการให้เราหาพื้นที่ เราก็เข้าสูตรในการหาแต่หาความยาวรอบรูปหรือหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปหาหรือจะไปเข้าสูตร ประเด็นสำคัญคือวาดรูป วาดรูปแล้วก็แทนค่าที่โจทย์ให้มาทั้งหมดภายในรูป หลังจากนั้นนักเรียนจะทำได้ง่ายยิ่งขึ้น นักเรียนมอง มองตัวเลขจากรูปจะง่ายกว่ามองตัวเลขจากโจทย์นะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าโจทย์บอกมาในอย่างที่สองบอกว่าเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน สองเมตร หรือว่าบอกมาเลยว่ามีด้านกว้าง สองเมตร ด้านยาว สิบ เมตร อันนี้แน่นอนนักเรียนต้องรู้เลยว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ไปดูที่โจทย์นะคะ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาความยาวรอบรูปไหม หรือโจทย์ต้องการหาพื้นที่ นักเรียนก็เข้าสูตรแทนสูตรให้ถูก แต่อย่าลืม รู้ปุ๊บ ดูโจทย์ไปอันแรกปุ๊บ บอก บอกมาแล้วว่าเป็นจัตุรัส หรือบอกมาแล้วว่าเป็นผืนผ้า วาดรูปรอเลยค่ะ การวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอนักเรียนวาดรูปใช่ไหม แล้วเวลาวาดรูปอ่ะ ไม่ต้องวาดให้ใหญ่โตมาก เอาแค่พอประมาณให้เราเห็นเรารู้เรื่อง ด้านที่สั้นที่สุดเรียกว่าด้านกว้าง นักเรียนใส่กอไก่รอได้เลย และด้านที่ยาวที่สุดเรียกว่าด้านยาว นักเรียนใส่ยอยักษ์รอเลย หลังจากนั้นไปนำค่าที่โจทย์ให้มา มาแทนให้ครบ มาเขียนในรูปเลย พอเขียนในรูปเสร็จเราจะรู้แล้วว่ามันกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ แล้วการเขียนทุกครั้งอย่าลืมใส่หน่วยนะคะ หน่วยจะเป็นเครื่องเตือนความจำให้นักเรียนมาตอบเนี่ยไม่ผิด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ต้องมีตาราง แต่ความยาวรอบรูปก็เป็นหน่วยตามโจทย์ให้มาไม่ต้องใส่ตารางไปนะคะ อ่ะโอเค ในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีประมาณเท่านี้ ส่วนบทที่สิบ อันนั้นจะไม่ได้ทบทวนอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตาราง แล้วก็ แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่งนะคะ ให้อ่านแล้วก็ให้เรียนคิด บวกลบเลขให้ถูกแค่นั้นแหละ มันก็ ไม่มีอะไรยากมากในส่วนของ บทสุดท้ายนะคะ อ่ะโอเค ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ